พี่ถ้าหนูขอยืมตังค์พี่10 บาทพี่ให้ปะ
ได้
แล้วพี่อะพี่ให้หนูปะ
ให้เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
วันนี้ได้ไหม
โอ้โหพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดใจร้ายพี่เติ๊ดใจร้าย
ผมตอบคำถามผมตอบคำถาม
แย่เลยอ่ะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พี่เติ๊ดใจร้าย
จากหน้าจอสู่หน้าคุณบอร์ดเกมคำต้องห้ามทั้งกล่องหลัก กล่องเสริม และสินค้าอื่นๆของเทพลีลามีขายได้ที่ Shopee TikTok LINE และ B2S ทุกสาขาซื้อไปแล้วอย่าลืมที่จะกล้าพูดกล้าถามและกล้าตอบเพราะนี่คือคำต้องห้าม
และนี่
อุ้ยแม่ตกใจ
ไม่สิงเลย และนี่คือคำต้องห้ามกับแก๊งนักแสดงคุณชาย
เราก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ผมเพิ่งเคยเจอจ๋ายครั้งแรก
กูเคยเจอแล้ว จ๋ายก็ครั้งที่แล้วมาเล่นต่อกรไง
ใช่เราเสมอกัน
เสมอกันวันนั้น
พี่ชายเราเสมอกัน
เสมอกันเราถือว่าแต่งกรได้เก่งหรือเราเจอน้องๆเนี่ยมาหลายครั้งแล้วครั้งแรกที่เราเจอคือรายการคำต้องเชื่อม
ครับ
ซึ่งน้องๆแพ้ 4EVE แพ้พวกเราไป
เขาเรียกว่าอ่อนข้อให้ก่อนมาครั้งแรกเราต้องให้เกียรติเจ้าของรายการ
ถูกเรามีความมันเป็นสาวไทยที่มีมารยาท
เฮ้ยโปรโมทน้องๆมาดีกว่าเอาหนังดีกว่าหนังคุณชายดีกว่าหนังคุณชายนี่คือจ๋ายนี่เล่นเป็นพระเอก
ผมเป็นพระเอกครับ
เป็นยังไงบุคลิกเป็นไง
ทำไมต้องทำหน้า
ก็แบบว้าวนั่งข้างพระเอกแบบโอ้
เล่นเป็นพระเอกแล้วมีนางเอก7 คนเหรอ
ไม่
อันเหมือนคนแคะ
เอาก็เธอบอก จ๋ายกับ4EVE ทั้ง7เหรอ
นางเอกคนเดียวคือน้องไมค์
พี่ไมค์
อ๋อไม้เอ้าแล้วไม้ไม่มาเล่นน่ะ
ไมค์เล่นอยู่อีกรายการ
อยู่อีกรายการ
เดี๋ยวจบตรงนี้ไปรอดูยกกำลังได้นะครับ
ให้นักแสดงพูดถึงเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องย่อก่อนดีกว่า
สั้นๆสั้นๆคนละประโยค มึงพูดยาวเดี๋ยว editor ตัดออกบทเชื่อกู
เกินก็คุณชายก็เคยเป็นละครเวทีมาก่อนครับแล้วก็ adapt มาเป็นภาพยนตร์
ไปถึงหมวดความสนุกมาสนุกยังไง
มีนักแสดงเยอะมากแล้วก็ เวอร์ production เวอร์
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 เวอร์วัง
ได้เว้ย
เวอร์
เป็นหนัง feel แบบเฮฮาสนุกสนานแล้วก็มีดราม่าด้วยค่ะเป็น feel ว่าให้ความรู้สึกผูกพันกับละครไทยใช่มันจะทำให้เรานึกถึงละครไทยตอนที่เราดูหนังเรื่องนี้
อ๋อเหมือนแบบบ้านใส่ทองนี่
ใช่
นี่ตอนนี้ไม่รู้เลยนะว่าหนังเกี่ยวกับอะไร
โอเคหนังเป็นหนังพีเรียดย้อนยุคโรแมนติกดราม่า adventure
เอาหมด
ฮะยังโปรโมทหนังไม่เสร็จใช่ไหมผมกะอยู่แล้ว
อ่ะ
เริ่ม
เริ่ม
1 2 3
เอาตรงๆอันนี้
พี่จ๋าย อันนี้
ประโยคนี้
ประโยคแรก
หนังรักเฮฮาอิ่มเอมเหมาะกับเทศกาลปีใหม่ดูได้ทุกวัยดูได้ทั้งครอบครัว
ได้เห็นความสามารถของนักแสดงนะคะในบทบาทหลากหลายมีความเซอร์ไพรส์ใหญ่มาก
นี่รวม
รวม4EVE ไว้ในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันร่วมกับนักร้องนักแสดงดาวรุ่งอย่างจ๋ายจ้ำและนักแสดงรุ่นใหญ่พี่ดูพี่ตั๊กพี่ตงเหน่ง
ความที่เขียนผิดความเป็นดาวรุ่งนี่ต้องเป็นพี่ตงเหน่งพี่ตั๊กแล้วก็รุ่นใหญ่ต้องเป็นจ๋ายดู
จริงจริง
อย่างนั้น
ก็เข้าโรงวันที่26 ธันวานะครับดูถึงปีหน้าเลย ยาวลากยาวไปเลย
ก็ดูอันนี้เสร็จแล้วถ้ายังไม่ได้ดูคุณชายก็สามารถไปดูได้เลยที่โรงภาพยนตร์ครับ
เย่
นี่คือการโปรโมทหนังวิถีใหม่ ไอ้เนี่ยเราเป็นคนบอกให้เขาอ่านเองเพราะว่าเขาต้องเล่นแล้วเกมไปเล่นเกมกันครับ ตบคัดเฉยๆ ปั๊บปั๊บตื่นแล้วแบบ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง กล้าถามกล้าตอบนะ เริ่มยัง
เอางี้เรื่องนี้เราก็รู้อยู่แล้วฉายวันที่ 26 มกรา
ไม่ใช่
โทษ
แค่นี้ก็ผิดแล้ว
26 December
แสดงว่าเนี่ย acting เวอร์
Acting world นี่เราเล่นกันจริงจังอยู่นะ
อย่าใส่ใจอย่าใส่ใจ
อ่ะ
อะไรเหรอ
เชิญโปรโมท
โปรโมท
เชิญ
ก็ หนังเรื่องนี้นะคะ สนุกมากๆ อยากฝากให้ทุกคนมารับชมรับฟังกันเยอะๆ เพราะว่าหนูร้องเพลง แล้วก็ แสดงละครด้วย
ผมถามเลยแล้วกันว่า
ครับ
ชายแปลว่าอะไร
แปลว่าเปล่งประกาย
อ๋อ แทนคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้มั่ง
ด้วยความที่ว่ามันชื่อหนังเรื่องนี้เนาะแบบหนูค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษ
มันยังไงมันยังไงมันยังไง
เล่นกันเยอะมาก
มาก พี่ชอบสำเนียงเธอทำไมความเป็นมาเป็นไปทำไมหนังถึงชื่อคุณชายทำไมไม่ชื่อคุณหญิง
เพราะว่าถ้าชื่อคุณหญิง
4EVE
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
พี่โดนทัวร์ลงแน่
เตรียมที่จอดไว้แล้วครับ ละครเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ในช่อง 3 5 7 9
ครับ
ทำไมอะละครไทยถึงไม่หายไปจากทีวีเลยครับ ที่ไงครับ
ใหญ่โตมาก
ลองอภิปรายเรื่องนี้
ความดราม่าของมัน
ว้าว
ความ local ของละคร
แล้วระหว่างละครกับ ไอ้เหี้ย
โทษนะหัวเราะแล้วเสียงมันหาย
พี่เหว่งครับ
เดี๋ยวให้น้องถามมึงสิน้องยังไม่ถามเลยอ่ะเชิญ
หนูอยาก ว่าในหนังเรื่องนี้พี่ชอบนักแสดงคนไหนมากที่สุด
แฮนน่า
โอเค
ภาษาอังกฤษได้ไหม
นิดหน่อย
How you this and a freeze?
It's like a pom pom like a say BTS.
Like a พักพง on the stage PDS คืออะไรวะ
เฮ้ยผมตกใจเหมือนกันนะที่แฮนน่าตอบไปอะ
เชิญครับพี่เติ๊ด
โอเค ผมถามทั้งสองคนเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ในการถ่ายทำภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งอะอะไรคือความยากครับความยากของมันคืออะไรครับ
นักแสดงไม่อยู่นิ่ง อะไร เธอไปคนแรกเลย
ที่ชอบดูละครคุณธรรมไหม
เรียกว่ารักดีกว่าครับ
เล่นมาให้ดูหน่อยหนึ่งบท
หรือว่าคุณคือ ท่านประธาน
ตอบเลยตอบเลยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
พี่ตามกูเฉย
แฮนน่าครับ
ไอ้โอ้ยไม่ออกคำว่าอะไร
Shine
ไม่ใช่ ลองดูคำลองดู
ชอบ
อะไรนะ
ชอบ
ชอบไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูไม่น่าตายเลยว่ะ
หนูคิดว่าคำว่าชายของหนูอะตอนแรก
เชื่อพี่คุยอ้อมๆแล้วค่อยวกมา
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ผมถามเลยแล้วกันถามรวม
โอเคเดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกัน
ผมเนี่ยนะ ดู
เฮ้ยได้สาการหน่อยเฮ้ยเอาออก
โชคดี
อันนี้เต้นจังหวะอะไรเมื่อกี้ อันนี้เต้นจังหวะอะไรเมื่อกี้ จังหวะอะไร ที่อย่างเงี้ยปูเหรอ
อะไรอะ
จังหวะอะไรเมื่อกี้
สามชา ใช่ อายโปรโมทหนังหน่อย โปรโมทหนังหน่อย
โปรโมทได้ง่ายๆ
เลิศ จึง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แฟต you know แฟต
ก็คือรีบๆอันนั้นแฟบ
แฟบ
คุณตายแล้วนะครับพี่เติ๊ด คือคิดยังไงกับเวลาเราถ่ายรูปมาแล้วมันไม่ค่อยตรงปก
ก็ตุ้งเอา
ตุ้ง
เราก็จะตุ้งให้ picture มันแบบเข้ารูปนิดหนึ่ง
บุ๊บบุ๊บ
ก็คือไม่งั้นเราจะมีหน้าที่มีงานให้ชาว Photoshop ได้
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยนี่กูงงเลยเนี่ย ตุ้งในภาษาอีสานเนี่ยแปลว่าเล่นกิจกรรม
หรอ ใครเล่น
อ้าว
หนูไม่ได้เล่น
เก่งเว้ยเวง
พี่นี่ใช้ได้เลยนะ
กูเนี่ยใช้ไปไหนก็ได้ ไอ้จ๋ายเนี่ยถ้าไม่มีหนวดข้างล่างเนี่ยมันเคยไปใส่ฟิลเตอร์ละเวลาไม่มีหนวด
เคยเห็น
คือเซ็กซี่มาก
น่ารัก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 
อ๋อลองถามพี่บ้างเลยแต่ลองพยายามฆ่าพี่ที่
วันนี้พี่มาทำไมครับ
พี่เนี่ยนะ มาเต้น
มาเต้นมาเต้น เต้นเหรอเต้นเต้นเต้นนี่ไงวะ
อุ้ยอันนี้คือไปขึ้นเวทีแทนหนูได้เลยนะเนี่ย
ฮะ
ขึ้นเวทีแทนหนูได้เลยนะเนี่ย
คำนี้ว่าทีวี อาย
ยาก
ถ้า 4EVE จะเพิ่มผู้ ถ้า 4EVE จะเพิ่มผู้ชายไปสักหนึ่งคนเนี่ยพี่นี่พอไหวไหม
ไม่
โชว์ของเธอมันจะพี่พร้อมไหมนะ
มันก็แล้วแต่ว่าแบบแต่ละงานจะเป็นยังไง มันก็จะมีงาน
บันเทิง
งาน fest บ้างงานขึ้นคอนเสิร์ตบ้างหรืองานตลกบ้างงานตลกบ้าง
เด็กสมองเลย
จริงไหมเนี่ย
อุ้ยช่างเจรจาซะด้วย เวที
ว้าย จบ
ให้น้องๆถามก่อนครับเชิญครับผมเชิญครับ
พี่ชอบแต่งรูปปะ
ฮะ
ชอบแต่งรูปปะ
ชอบแต่งงานมากกว่าครับ ในชีวิตเคยหนึ่งครั้ง
พี่เป็นคนโรแมนติกเอ้ยทุยพี่เป็นคนโรแมนติกปะ
ใช่ครับพี่มักจะซื้อดอกกุหลาบให้กับภรรยาเสมอ
แล้วถ้าเป็นของขวัญวันแต่งงานที่ประทับใจมากที่สุดคืออะไร
เจอที่ห้องน้ำครับ
ฮะ
พี่เหว่งครับถามทุกคนครับ
ครับ
งง
ถามพี่เหว่งกับถามจ๋ายก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
เคยเจอคนสวยให้ของขวัญไหมครับ
ไม่ครับ
ทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่จ๋ายหนูขอให้พี่ชมหนูอย่างหนึ่งได้ปะหนูหล่อปะ
ดีครับดี
ชมอย่างนี้เลย คนอย่างหนูดูมีแววแบบมีแฟนไหม
เธอเนี่ยถ้าพูดไปเนี่ยแฟนคลับเธอจะโอ๊ยตายยังวะ คุณว่าแฟนอยู่บนหัวกูคุณก็แฟนคลับ
ฮาน่าครับ
ค่ะ
ปีใหม่อยากได้อะไร
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นทำให้เราได้โบยบิน
พี่เติ๊ด
ครับ
ในงานแต่งงานพี่เติ๊ดเคยโดนตำรวจมาจับ
คนไหน
ที่ใส่สีมีบ่าอยู่อียังวะ ใส่สีมีบ่า
คนไหน
ที่ใส่สีมีบ่าอยู่
ยัง
ไม่ ผมรู้ว่าคำบนหัวคืออะไร
รู้อะไร
คำว่าอะไร
ลักษณะมันจะมีขาสองขา
เอา สมมุติมีคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาละไม้คล้ายคลึงพี่ตุ๊กมากอยู่บนถนนที่ต้องเลี้ยวไปทางขวาส่วนทางซ้ายเป็นพี่ตุ๊กพี่เหว่งจะไปทางไหน
ไม่ไป
ทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่เจอตุ๊กที่ใช่แล้ว
โอ้ย
เธอล่ะ
เคยเจอไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เป็นโสดอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ถ้าพี่ไม่ทำอาชีพนี้เนี่ยพี่อยากทำอาชีพอะไร
ขายของขายของ
ของอะไร
พูดไปก็หลายบ่อยเอาแต่ให้ฉันต้องคอย
จบ
จ่ายให้สายถามมาดีกว่า
ครับพี่เคยเจอเรื่องราวที่คล้ายละครไหม
ชีวิต
ชีวิต
ของทุกๆคนเนี่ย แม่งก็เหมือนละครแหละวะมีทั้งสุข มีทั้งทุกข์มันสำคัญที่ว่าเราสุขกับทุกข์ไปกับใคร
แต่ถ้าดิบ
ของเสีย
มันก็กินไม่ได้
แล้วหนูว่าเคยเจอไหมชีวิตคล้ายละครนะ
เฮ้ย เฮ้ยบนหัวหนู
พี่เติ๊ดครับ เชิญครับคำว่าอะไรรู้แล้วนี่
จ้า
ถูกต้องถูกต้อง กรรมการ The Voice เชิญครับ
แอฟริกา
อุ้ยเกือบถูก
ใกล้
ไม่น่าใกล้ใกล้มาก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 เลยคน
เศร้าถูก
เก่งอ่ะ
เริ่ม
พร้อมไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
พี่พร้อมไหม
ตลอดเวลาครับ
เอาแล้วนะ
มาเลยครับ
ชอบดูละครคุณธรรมปะ
มาแล้ว
อยู่ ในห้องน้ำนี่
ฮะ ไม่เข้าใจ
อะไรอ่ะส่องเหรออ๋อเข้าใจว่าเป็นคำว่าดูเหรอ เหรอ เคยไปดูไหมคุณธรรมละครคุณธรรมเคยไหมที่โอ๊ตปราโมทย์เล่นกับป๊อปปองกูลอ่ะ
ที่ Workpoint
อุ้ยวัน
อ๋อซิทคอม
ตอนอะไร
เอาก่อนเลยค่ะเอาก่อนเลยค่ะ
ตอนนั้นน่ะตอน
ตอนไหน
ตอนยอน
ตอนยอน
อ่ะเธอถามบ้าง
พี่ถ้าหนูขอยืมตังค์พี่10 บาทพี่ให้ปะ
ได้
แล้วพี่อ่ะพี่ให้หนูปะ
ให้เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ
วันนี้ได้ไหม
โอ้โหพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดใจร้ายพี่เติ๊ดใจร้าย
ผมตอบคำถามผมตอบคำถาม
แย่เลยอ่ะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พี่เติ๊ดใจร้าย พี่เติ๊ดใจร้ายพี่เติ๊ดใจร้าย
แย่มาก
โอเคโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่ได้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 
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
Double Q
ตกลงตอนที่20ที่คุณทำอ่ะ
หนูไม่ดูแล้วไม่ชอบ
ผมว่าเราควรจะคุยกันเรื่องคุณชายมากกว่า
โอเค
ไปดูได้ตอนไหน
ทุกช่วงเวลา
ใช่
เช้ากลางวันเย็น
แล้วพี่เหว่งอ่ะดูได้ตอนไหน
ดูตอนโอเค
ดูยังตอนเนี้ยไปเลยได้ไหม
ตอนเนี้ยนะพูดตามมันเลยไหม เฮีย
สมมติถ้าเราไปโรงภาพยนตร์โอ้โหเรื่องนี้ฮิตมากตั๋วเต็มทำไง
ไม่ดู
เฮ้ยทำไมอ่ะ
กูกลัวตายอ่ะ
ถ้าตั๋วเต็ม เราควรทำยังไงกับมันคะทั้งหนังหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าแบบสมมติว่าไปไม่ทัน
เลิก
โหพี่ไม่ support เลย
เธอได้สิ้นไปแล้ว
หนูเสียใจมากอะพี่
อ้ายครับเมื่อเช้าพี่แบบกินข้าวตอน8 โมงเที่ยงหิวอีกแล้วพี่ต้องทำไง
ท้องเสียอ๋อ ก็กิน
กี่โมง
เที่ยง
กี่โมงมันก็เรื่องของหนูปะ
อะไรอะ
ตอบไปเลย เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรวะคำว่าอะไรวะจ่ายซื้อ เชี่ยจองคันแล่น
ยากต้องอ้อม ละครคุณธรรม อุ้ยไม่ยากนะเนี่ย
ดี
ยาก
ชี้ดี
ตอน
อุ้ย
ใช่ไหมคะโอเคเมื่อกี้แบบหรือจะคำว่ากี่โมงแต่ไม่น่าใช่
ถู ก อ่ะรอบสุดท้าย ก็เริ่มเลยดีกว่าเนาะเอาวง4EVE กับไททศดีกว่า
ทำไม
นะเรารู้กันอยู่แล้วว่า2วงนี้เป็นวงดนตรีชั้นนำของประเทศไทยมีทั้งความน่ารักแล้วก็มีคุณภาพอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทำไมล่ะครับความน่ารักเสน่ห์แบบต่างๆเหล่านี้ถึง4EVE ถึงครองใจแฟนคลับได้ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ฮะ ถามใครอะ
ถามพวกเธอเนี่ย4EVE ทำไมถึงครองใจเอา
ฮะ
อ่ะทำไม4EVE มี7คนไม่มี8คนไม่เป็นคู่ไปเลย
พี่ถามใคร
พี่คุยกับใคร
ปากสั่นนะ
พี่คุยกับใคร
พี่ต้องบอกว่าพี่จะคุยกับใคร
อาจ๋าย
ครับ
ทำไมความน่ารักถึงอยู่ในโทษมี
พี่คุยกับ4EVE เมื่อกี้ ถามเรื่อง4EVE
ตอก
ถามเรื่อง4EVE
ตอก
เขาพูดกับเราทั้งคู่
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเขาว่าอะไรอ่ะเขาว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
คู่
โอ้ย
พี่เคยดู Inside Out ปะการ์ตูน
โหต้องใช้คำว่าพี่รักเรื่องนี้มากครับ
ชอบตัวละครไหน
ภาคหนึ่งภาคสอง ชอบตัวขี้อาย
มีอะไรบ้างตัวละคร
โกรธ ตาคุณละ
ไอตัวส้มๆอ่ะชื่ออะไรวะผมว่าหยิกหยิก
กูเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยกี่
เขาไม่ได้คุยกับพี่ เอางี้หนูอยากรู้ว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยแอร์โฮสเตสเขาชอบทำอะไรฮะ
เสิร์ฟอาหาร
แล้วเขาตรงไงเขาเดินเฉิดฉายเขาชายตลอดเวลาเพราะอะไรรอยยิ้มของเขาช่างทำไมรอยยิ้มเขาช่างทำไม
ไม่เข้าใจคำถาม
แอร์โฮสเตสทำไม
รอยยิ้มเขาทำไมรอยยิ้มเขาทำไม รอยยิ้มเขาทำไม รอยยิ้มเหรอ ไม่แล้วตายท่านน่าเกลียดด้วยรอยยิ้ม
เฮ้ยไอ้เติ๊ดไม่ค่อยตายทางนี้นะถ้าเกลียดเงี้ย
ระหว่างเต้นกับร้องเพลงชอบอะไร
กินเบียร์
หนูชอบสนทนากัน
โอ้โห
พี่ชอบดูบอยแบนด์ปะ
ชอบมาก
เลือกมาหนึ่งวง
แอดลาส แอดลาส
ขอหนึ่งท่อน
เพลงอะไร
ถามยาก
แอตลาส
ชิมมาเชิญมาชิม ไม่ชินเพลงวัยรุ่นอะ ชอบเพลงไทยทศมากกว่าเป็นสไตล์แบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กเบาสมอง
ขอหนึ่งท่อน
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เหลืองมันเป็นนักซิ่ง
เฮ้ยมีเหลืองด้วย
เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวมันทำอย่างนี้นี่หว่า ไอ้แดงมันดูน่ารักนี่หว่า
มันเพลงอะไรวะ
ไอ้แดงมันดูน่ารักนี่หว่า
อ่ะไอ้แดงทำไมถึงดูน่ารัก
มันเป็นนักสู้
นี่ไงโอ้ย พี่ตอบก่อนแล้วกันคุย
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ตั้งแต่แรกแล้ว
นี่
มั่วๆแล้วกันตายเหรอคะ
ไม่ใช่รักรัก
สุขเหรอ
โอ้ยใกล้ๆคำว่ารักเลย
เก่งมากครับพี่เอง
พี่ทำได้ไงวะเนี่ย
หน้าตามึงไม่จริงใจ
ไม่ใช่สอนเราจะให้สอนไงเดี๋ยวบอก
เอางี้
หน้าตาพร้อมจะประชดประชัน
ใช่ประชดประชันกูคือทุกคนเวลาดูผมอยู่ในพวกแบบในสื่อเนี่ยอาจจะเขาจะตัดแต่ท่อนที่แพ้มากรุณาดูคลิปนี้ดีกว่าครับ
เขาเก่งจริงๆนะครับเนี่ย
professional
อันนี้ดูประชดประชัน
แบบเป็นคนแตกฉานนะเนาะ
เก่งในการหลอกลวง
ไม่มีอะไรครับเป็นเกมหนุกๆนะครับก็ไปดูกันคุณชาย
ดูได้แล้วนะคะ
ดูได้ตอนนี้ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์
ไปที่โรงได้เลยครับ
จบคลิปนี้ก็นั่งตีตั๋วออกไปขับรถเลยเฮ้ย ขับรถออกไปตีตั๋วเพื่อเข้าดูกันเลย
ตีตั๋วไปขับรถ
พบกันใหม่กับพวกเราทุกคนในช่องต่างๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา